仕事に励みなさい。
Guten Tag เราผู้การทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่บนเรือ
K の時間も
Max
私の時間も
Immelmann นะครับผม ก็เล่นโดย HardtobLam นะ
無駄にするんじゃないわ。
โอเค มาดูครับผม เช็ครายชื่อก่อนอันดับแรกห้องนี้ก็มีแต่ tier สิบนะครับผม ซี วี ฝั่งละหนึ่ง Submarine ฝั่งละหนึ่ง ดี ดี ฝั่งละสาม Cruiser ฝั่งละสอง และที่เหลือก็ Battleship หมดเลยครับผม อืม ก็ตอนนี้ครับผมก็อย่างที่เห็นเลยที่ระยะ Detect เพิ่มขึ้นนะผมก็เพราะว่า อ่าผมอัพ skill มาใหม่นะ แล้วก็ตอนนี้ยังเป็นช่วง test อยู่ครับผมว่า work ไหมนะ ฉะนั้นจะไม่ได้ใช้ อ่า กัปตันกุนเทอร์นะครับผม เราใช้เป็นกัปตันคนอื่นก่อนนะ ก็คือตามจริงใช้เป็น อืม ใช้ใช้เป็นคนอื่นแหละ เอาง่ายๆอ่ะ มาผมก็คือ บินหาเลยครับผม เพื่อนชิมาเซปิงมาหาดนี้ก็เดินมาดูให้ครับ ผมไม่อยากจะบินเข้าใกล้ครับผม เพราะว่าเพนโตตรงนั้นยิงมาเดี๋ยวเครื่องบินเราเสียหายได้นะ มันเสี่ยงครับผม ผมเวลาเจอก็คือรีบบินออกห่างเลยครับ โดนมาหน่อยนึงอะโอเคอะก็มุดหัวโจมตีเลยครับ ก็อย่างที่เห็นนะผม ที่เราอัพเพิ่ม skill ไปอะเพิ่ม skill bomb นะผมก็คือมันทำให้อัตราการเจาะเกราะเอ้ยไม่ใช่อัตราไฟไหม้ครับผมเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมมองว่า work มากนะครับผม เนื่องจากตอนนี้ก็ไม่ได้แรงมากนะ พอแบบเอ้ยไม่ได้แรงมาก น้อยกว่าเซฟรินนิดหน่อยก็อัพเหมือนตอนก่อนนะผมที่อัพแล้วก็มาเล่นไปมันมันก็ได้ครับผมแต่ว่าพอโดยรวมแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยคุ้มครับผมก็เลยมาเล่นสายนี้แทนนะเราจะไม่เล่น second แล้วนะผมแต่ยังอัพเหมือนเดิมนะที่ว่าอัพเพิ่ม second แต่ว่าธงนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะโอเคหลังจากตีตีตรงอ่าเพนโตไปเนาะแล้วก็วนกลับมาตีนิคอนซินนะได้มาครับผมก็ยังไม่ติดไฟนะเนื่องจากว่าเจาะเกราะของ เอช อี Bomb ก็แรงแล้วนะพอมาเจอกับอัตราไฟ เจ็ดสิบ นี่ก็โอเคเลย มันตามจริงมีอีกลำหนึ่งนะที่ผมรอ รอเลยก็คือเพราะว่ามี สกิปบอมเหมือนกัน แล้วก็โหฮอลแลนด์เปิดมาขนาดนี้ ตีครับผม จังหวะเนี้ยแล้วก็ใช้ช่วงที่เป็นโหช่วงเป็นอมตะบินหนีออกมา เอ เอ นี่หนักๆกันทั้งนั้นนะ โอเค ตรงนี้ตี โอ้กด S ไหวไหม ไหว ตีแป๊บ ต่อมาไม่เป็นไร ได้ไฟมาแล้วหนึ่งครับผม ดูแล้วผม damage ด้านขวาบนนะ ขึ้นหนึ่งสองหนึ่งครั้งสองครั้ง โอเค แสดงว่า Thunderer ไม่ได้กด อ่า ดับไฟนะ โดนเพื่อนสามลูกครับปล่อยไปครับเพราะว่ามา เอ เอฟ เค นะ ลืมดูด้วยว่าเพื่อนเรา เอ เอฟ เค นะครับผม กว่าจะมาก็แบบตอนเนี้ย
この一手を試させてもらうわ。
<laughs> อู้ เดยิงขนาดนั้นนะผมเซนวิเซนใช่ไหม เอาเรื่องครับผม แล้วแต่ว่า Thunderer แบบ ไฟไหม้อยู่ไง เราก็เลยได้ได้คิวไปเลย <laughs> เพราะว่าไม่มี R นั่นเองครับผม ถ้างั้น ไม่งั้นก็คงกด R ไปแล้ว ตีไปครับ แล้วก็รีบบินวนออกมานะ ไปสองครับผม โดนสี่เลยฮะ เดี๋ยวมาโต้กด R ไปครับ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราวนอีกรอบนึงนะผม รอนะสิบวินะผม แล้วก็ตียามาโต้อีกรอบนะ ไม่งั้นก็ตีเวอร์มอดก็ได้ครับผม จะได้ไม่ต่างกันเท่าไหร่ฮะโอ้ได้ตีสี่ลำด้วยครับผม นึกว่าจะได้ตีแค่สามนะ โอเคโดนสี่ครับผม ไฟ ไฟหนึ่งเพนสองอะก็โอเคเลย แล้วมาดู อ๋อ กด R ดู damage ด้านขวาบนนะครับผม กด R ไปแล้วนะ เวอร์มอดยิงตาย เดี๋ยว เวอร์มอดยิง submarine ยังพูดอะไรก็ไม่รู้ ปล่อยไปอะ คือแบบ ขึ้นมาทำไมอะ โดน เอ่อ โดน submarine เสร็จก็อยู่ในน้ำไปก็ได้ เพราะว่าไกลพอตัวอยู่แล้ว ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาแล้วโดนยิงตาย เหลือเชื่อเลยอะโอเค ผมยังพูดไม่จบเลยครับผม ก็คือมีเครื่องบินลำหนึ่งครับผม เป็นเรือ เรือ ซี วี ของอังกฤษนะ ที่เล่น Skip Bomb นะผม กับตอนั่นเอง คือ ที ซี อาร์ นะครับผม ที่ยังจะมานะ ก็หลายคนอาจจะอ่านว่า ที ซี อุส นะ แต่ว่าผมขอเรียกว่า ที ซี อาร์ นะผม เพราะว่าเอาให้ดูน่ารักหน่อยแล้วกันนะ อืม โอเค ก็ตรงนั้นน่ะ แพท เดี๋ยวผมจะอ่านแล้วกันนะว่ามันน่าเล่นยังไง โอ้โหโดนตอนหนึ่ง
この程度は手の内よ。
เจ็บเลยฮะ ก็เป็นของตอของชิมานะ จะเป็นตอยี่สิบแหละ ไม่มีปัญหาอะไร บิน อ่า บินสปอตก่อนนะครับผม อ่า มาแล้ว ฮอลแลนด์ ตีไปครับ แล้วก็เอากลับเลยนะ เปิด เอ เอ ด้วยครับผม เล็งไปด้านขวานะ ตรงนี้เราโดนโฟกัสแล้วแหละ เอาแล้วครับ ถ้าจะโจมตีดีๆนะผม ตามจริงแล้วเนี่ย เวลาเราโจมตีดีๆต้องใช้ลายที่สองนะ มันจะยิงแม่นนะผม ไอ้ยิงแม่นนะ ก็อย่างที่เห็นนะว่าไม่หยิบต่อเลย หยิบแต่สกิปบอมนะ ได้สองลูกไฟหนึ่งนะผม โอเคเลยนะ แล้วก็กด อาร์ แหละ ตรงยากๆเลยครับผม ตรงนี้ต้องเคลียร์ชิมานะผม เคลียร์ชิมาให้ได้ด้วยนะ แล้วก็จัดการยามาโต้ แล้วก็เวอร์มอดนะ เจอแต่เรือยิงนะผม แล้วเราลำบากด้วย เพราะว่า เรา เราบางไงครับผม ดาดฟ้า ห้าสิบ เนี่ย คือมันป้องกันได้ก็จริงนะ แต่ว่าป้องกันได้พวก สี่ร้อย อ่า สี่ร้อยหก มม. นะผม กระสุนขนาดนั้นนะ ถ้ากระสุนเบอร์ใหญ่กว่านั้น เวลายิงโดนดาดฟ้านี่โดนได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็วนไปฮะ เพราะว่าฝั่งโซนดีนี่เพื่อนเล่นกันได้แล้วนะ แต่ก็นั่นแหละครับ เราต้องสู้ครับผม ตรงนี้นะ รับมือเหมือน เหมือนรับมือคนเดียวอะ <chuckles> เพราะว่าเซนวิเซนก็ช่วยยิงอยู่นะ แต่แบบยิงได้ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าๆนะผม ประมาณ ยี่สิบ ครึ่งนะ ส่วน วังเชสเตอร์นี่ทำอะไรมากไม่ได้ โอเคครับผม ได้มา สองไฟนะผม แล้วก็ สามเพนนะ เอาเรื่องนะครับผม โดนสี่นะ ได้ ได้ สามเพน ก็อย่างที่บอกครับผมว่าเจาะเกาะนี่มันเจาะเกาะเยอะนะ ก็เลยโอเคเลยแหละ ฝั่งโซนดีเริ่มจะทำอะไรสะดวกขึ้นแล้วผม เพราะว่าค่อยๆตายไปทีละลำ จมทีละลำเลยนะ โฟกัสไปที่ยามาโต้เหมือนเดิมครับผม ยามาโต้นี่ไฟลุกทั้ง จะทั้งลำแล้วนะ เหลือตรงท้ายลำอย่างเดียวแล้วนะ แม่ไม่ได้อะ วิกเทอร์มาเลยครับผม
時は満ちた。
ก็อย่างที่เห็นนะ อ่า จมไปด้วยครับผม ก็แถมยังได้อาร์เซนิกอีก <chuckles> ได้มาได้ไงเนี่ย โอเค คืออย่างที่เห็นนะผมว่าผมไม่ได้หยิบตอเลยนะ เพราะว่าตอมัน damage น้อยนะผม แล้วก็ เอ่อ เครื่องบิน low tier นั่นเองครับผม ไอโลเครื่องบิน low tier นี่ไม่ ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่า damage มันน้อยครับผม เวลามันโดนมันก็เจ็บๆนะผม หนึ่งหมื่น อะไรเงี้ย แต่แบบ เอาไว้ใช้ตอน ตอนอื่นดีกว่าครับ อืม อีกอย่าง Sticky Bomb นี่โจมตีคล้ายๆตอเหมือนกันนะ แล้วก็ได้ง่ายนะครับผม มีต่อมานะ เดินหลบนะผม โห เดินเสร็จต่อผมก็เลี้ยวซ้ายนะ ผมเซตไว้ให้เลี้ยวซ้ายนะ ดูโดนเราไหมไม่ไม่โดนใช่ไหม โอเคไม่โดนนะเฉียวๆอะ มาแล้วต่อ ไม่ไหวครับผมต้องกลับมาเคลียร์เองคุมหน่อย เฉียดไปครับแล้วเซนวิเซนก็จมไปนะ โห หนักเลยครับผมจังหวะนี้ ก็ เพิ่งจะลองอัพ skill ใหม่มาก็เจอเกมตึงนะครับผม อ่านาคิมอฟจมวังเชสเตอร์อีกโอเค เราเหลือคนเดียวนะผมแล้วก็มีนาคิมอฟอยู่ตรงนี้ เห็นให้แล้ว เวอร์มอดนะผม ตีเวอร์มอดได้เลยนะเราไม่เหลืออะไรต้องเสียแล้วครับผม ปล่อยให้เพื่อนเล่นโซน C แล้วก็ค่อยๆทยอยมาก็ได้ครับ ตีเสร็จก็วนหันหัวกลับครับ Achievement Strike Team มาแล้วครับ เวอร์มอดยิงเรามานะก็ปล่อยไปครับ โอเคครับผมถอยไว้คือผมกดถอยไว้นะผมเพราะว่า พอชนกับ ขอบแมปแล้วมันจะถอยทำให้การเล็งนี่ยากมากขึ้นนะผม อืม ยิงโซน่ามาอ่า อา ทำงานนะผม auto มา เปิดนะ อยู่นี่ครับผม auto E ไหมนะครับก็เอาซิงเกิลเล็งรอไปเลยนะ อย่างนี้ก็ ปวดเล่นก่อนนะครับผม ไม่ยอมดำน้ำเลยนะเรืออู เดี๋ยวพอถึงระยะแล้วเดี๋ยว เอส ดับเบิลยู ออกไปเองครับผม โจมตีนะแล้วก็ เก็บไปเลยครับ เพราะว่าเวอร์มอดก็ปล่อยเครื่องบิน fighter ไว้ไง ได้มาต่อสองลูกแล้ว สามลูกแล้วแต่ต่อก็มาครับผม ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไม่ต้องผมไม่กลัวนะเพราะว่า เราวิ่งออกเฉียงเฉียงนะครับผม การอีมการเล็งอะไรเงี้ยมันจะดูเพี้ยนๆนะเพราะว่า อ่า มันจะเล็งแบบ เอ้ย maximum speed เท่านี้ จะต้องเล็งไปประมาณนี้แต่แบบ เรา โอเคเรา maximum speed เท่านั้นตามที่ตัว parameter มันบอกแต่ว่า เราไหลออกข้างเรื่อยๆอยู่ครับผมประมาณนั้นนะผมทำให้ มันเพี้ยนนั่นเองนะ อ่ะ เอส ดับเบิลยู ออกไปเรื่อยๆแล้วก็โจมตีเวอร์มอตนะ ในขณะเดียวกันเพื่อนก็จมนาคิมอสไปแล้วนะครับผม อีเซ็กก็หันหัวกลับนิดนึงนะ นอนเพนนะผมจะได้ไฟนะ ส่วนเรืออูโดนเต็มเต็มหัวนะผม กด A บูทมาแล้วนะ ตีไปครับ ไม่โดนครับ อย่างที่เห็นครับ ไปอีกหนึ่งครับ เข้าที่เวอร์มอตครับ เรืออูหายไปนะ บินด่วนครับผม โอเคเห็นนะ ก็ เอส ดับเบิลยู ไปครับ อา ทำงานนะ <laughs> พยายามปิงมาเรื่อยๆเลยครับผม อืม โดนหนึ่งลูกครับผม โอเค ตรงนี้เครื่องบิน เอส ดับเบิลยู พร้อมแล้วก็วนกลับมา เพื่อให้เห็นด้วยครับผม อ่ะ ปล่อยมาแล้วครับ จะก็ยิงด้วยก็ได้นะ ไม่ยิงเหรอ ไม่ยิงก็ไม่เป็นไรฮะ
時は満ちた。
เรียบร้อยครับผมจมเรืออูไปแล้ว ตรงนี้ต้องตีเวอร์มอต โอ้เวอร์มอตก็จะจมด้วย
この程度は手の内よ。
ใกล้จะจมแล้วมันก็ตีไปแล้ว อ่ะ มาโซจมไปให้แล้ว ก็เกมนี้ตึงๆครับผม เพิ่งอัปเกรดเรือใหม่ เพิ่งเอา skill ใหม่มาแบบโดนเต็มๆเลย
思ったより早く片付いたじゃない。
ผมพยายามเคลียร์เรือนี้ให้เล่นได้ดีที่สุด ตอนนี้ก็เจอทางแล้วแหละ เดี๋ยวลอง test อีกสักตาหนึ่งครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะลองเอากุนเทอร์ครับผม กุนเทอร์เจนเข้ามาลำนี้ดูนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็ต้องไปแล้ว ไปเจอกันคราวหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มมุมมองกับช่องของเรา แล้วก็สนับสนุนเราได้ด้วยการกดลิงก์ข้างล่างครับผม Tipme นะ ไปแล้ว เจอกันครับ